สิ่งที่ตั้งใจมาวันนี้ก็คือตั้งใจจะมาลง
ครับ ใช่ครับก็ผมตั้งใจว่าเออคือยังไงผมไม่อยากจับฉลากเพราะว่าไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะไปช่วงเวลาไหนครับสำหรับผมช่วงเวลาคือผัดหนึ่งผัดสองอะไรเงี้ยสำคัญเพราะว่า ผมจะได้เคลียร์งานถูกในช่วงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออก็แค่6 เดือนเราก็ ทำได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราก็เลยสมัครก่อนดีกว่า
แต่จริงๆแล้วมันเหลือผ่อนผันอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมเก้า
ครับ จริงๆผ่อนผันได้อีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าผมก็ทำให้แบบจบไปเลยแบบช่วงปีนี้ก็มันโควิดด้วยครับหลายๆอย่างแล้วก็ งานมันก็ไม่แน่นอน เราเป็นไปก่อนเลยแล้วพอมันหมดโควิดเราก็ <laughs> กะว่าจะได้กลับมาทำงานแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดมานานเหมือนกันว่าครั้งนี้ว่าเราตัดสินใจว่าจะสมัคร
คือเอาจริงๆไหมครับ ผมอะเข้าใจว่าผมผ่อนผันหมดแล้วครับ
อืม
แต่ก็คือผมก็เลย plan ไงครับแต่พอผม plan เสร็จปุ๊บมีเอ้ยพอผมรู้ว่าผมผ่อนผันได้อีก ผมก็แบบไม่อยากคือเราตัดสินใจไปแล้วว่าจะเคลียร์ปีนี้เราก็ทำปีนี้เลยครับใช่
อันนี้เราผ่อนผันมาแล้วกี่ปี
ฮะ
ผ่อนผันมาแล้วกี่ครั้ง
เออผมจำไม่ได้ครับน่าจะสี่หรือห้ามั้งครับ
จริงๆถ้าครั้งนี้ถ้าผ่อนอีกก็คือครั้งนี้ครั้งสุดท้ายถูกไหมเก้าไม่ใช่ปีหน้าใช่ไหมก็คือปีนี้
ปีนี้คือครั้งสุดท้ายครับแต่ อะไรนะครับพี่
แต่ว่ามันก็มีเหตุผล
โรคประจำตัวที่ผ่อนผันในครั้งนี้ครับรู้สึกจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ <laughs> อันนี้มัน
แต่มันมีปัญหา
รายละเอียดเดี๋ยวมันยาวครับแป๊บนึง
ไม่ได้ใช่ไหมเพราะอะไร
ก็คือ ตอนนี้คือคุณหมอเขาบอกว่าให้ มาอีกทีปีหน้าครับใช่สรุปง่ายๆก็คืออย่างนั้นคือเหมือนมัน ผมก็ไปตรวจร่างกายตามปกตินั่นแหละครับแล้วมันก็มีเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมก็ ไม่ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับต้องให้คุณหมอพูดนะครับ มันเหมือนว่ามันก็ผิดปกติแหละ นิดนึงอะไรเงี้ยครับ แต่ก็เขาก็ต้องพิจารณาว่ามันส่งผลต่อการฝึกหรือเปล่าคือเราเป็นได้หรือเป็นไม่ได้นั่นเองอะนะครับผม ทีนี้เขาก็ เหมือนเขาอยากที่จะให้เราไปเช็คอีกรอบหนึ่ง ปีหน้าค่อยกลับมาอีกทีเพื่อความชัวร์อะไรเงี้ยครับ
มันก็คือสาเหตุจากที่เราวูบบ่อยๆก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ผมก็ หมอก็บอกว่าอาจจะเกี่ยวกันก็ได้อะไรเงี้ยครับ อืมอืมอืม
ปัญหาสุขภาพของเก้ามีอะไรบ้างอะคะตอนนี้
หัวเข่าเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะเพราะว่าผมก็คิดว่ามันแค่หลวมๆอะครับ มันไม่ถึงขั้นว่าแบบ เออแบบเรายังเดินได้แบบปกตินะผมว่ามันก็น่าจะ
คือหลักๆน่าจะเป็น
แต่ว่าก็หลักๆคือ
คลื่นหัวใจ
เป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะครับ AK อะไรสักอย่างอะครับ AKG อะไรมั้งครับ
วันนี้สิ่งที่ตั้งใจมาก็คือ
สิ่งที่ตั้งใจมาสมัครทหารก็เลยทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ยังครับยังครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับปีนี้เขาอยากให้เราไปเช็คให้ชัวร์ก่อนอะไรเงี้ย เราก็จะได้รู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าสมมติไปตรวจแล้วปีหน้าร่างกายพร้อมก็จะสมัครเหมือนเดิม
ผมก็คงคิดว่าก็คงทำเหมือนเดิมอะครับยังไงก็มัน หมายถึงว่าในแง่ของว่าการที่เราจะได้เคลียร์งานได้มันสะดวกกว่าถ้าเรา สมัครอะครับครับ
วันนี้เสียแบบแอบเสียดายด้วยนะแบบตั้งใจมาแล้วมันก็ติดปัญหาเรื่องสุขภาพ
ก็ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราควบคุมไม่ได้ครับมันเป็นระบบระเบียบซึ่งก็ เขาก็ เขาก็แฟร์เขาพยายามที่จะแฟร์กับสุขภาพเราที่สุดเพราะว่า เหมือนผมหมายถึงผมคุยกับพี่ทหารคนเนี้ยนะครับ อ่า ที่เป็นทีมหมอเนี่ยครับเขาก็บอกว่าแบบเออเอาชัวร์ดีกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะมันก็เสี่ยงเหมือนกันอันตราย
เขาบอกว่าถ้าสมมติเรา สมัครไปต้องไปฝึกมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราแค่ไหน
กับสุขภาพกับร่างกาย
คือก็นั่นก็เลยถึงเขาก็เลยถึงต้องการมีการตรวจแล้วมั้งครับผมก็คิดว่าคิดเอาเองนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่าเอาเข้าไปแล้วมันเสี่ยงอยู่แล้วหรือมีโรคประจำตัวหรือว่า มันมีความเสี่ยงที่จะฝึกเราเป็นอันตรายถึงสุขภาพชีวิตอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่อยากให้ทำอย่างนั้นนะครับ
แต่เห็นว่าครั้งนี้เก้าก็เคลียร์งานบางส่วนไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย
คือเราแค่ยังไม่ได้รับไม่ได้ confirm กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับคือยังไงผมอะคิดว่า ผมไม่ได้เป็นคนแบบรับล่วงหน้าแบบข้ามปีขนาดนั้นนะครับ แล้ว ทีเนี้ย ช่วง ที่ผมจะไปผม <laughs> เมื่อกี้ผมสมัครไปผลัดสองนะครับก็ประมาณปลายปี
กา
มันก็ยังไม่มีงานอะไรที่เป็น ที่
ยาว
จะต้องน่าห่วงอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับใช่ใช่ครับ
มันทำให้มันต้องวางแผนยาวไปอีกไหมก้าวว่าปีหน้าแล้วเราจะยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงต่อ
มันก็คงต้องอย่างนั้นนะครับ
อืม
คือตอนนี้เขาก็ดูว่าปีหน้าถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมอีกหรือว่ามันมีอะไรที่มันชัดเจนว่าแบบเอ้ยมันไม่ได้คือค่อยมาว่ากันอีกทีในปีหน้าอะไรเงี้ยครับ
งั้นปัญหาตรง
ก็ดูว่าหายไหมหรือไงเงี้ย
นี้ทำให้เรากังวลกับการใช้ชีวิตต่อไหมเรื่องภาวะ หรือ
คือ ผมก็แค่ต้องดูแลสุขภาพ อาจจะมากกว่าคน ที่ไม่ได้มีอาการนี้หน่อยอะไรเงี้ยครับอันนี้คือ ผมฟังหมอมานะครับหมอที่ตรวจผมเรื่องเนี้ยครับก็ไปมาหลายที่นะผมก็ เออมันก็เหมือนกันอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าให้เรานอนให้พอแล้วก็ต้องเรื่องความเครียดหรืออะไรพวกนี้มันมีผลนะครับ ที่จะทำให้มันอาจจะ เขาบอกว่ามันสามารถวูบได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับ หรือว่าหลับไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่นี่คือเขาห่วงว่าจะเป็นนะครับแล้วก็ พวกเรื่องของการ กินอะไรเงี้ยครับ เรื่องการนอนหลับพักผ่อนออกกำลังกายไม่ห้ามเกิน ที่มันร่างกายเราไม่ไหวอย่างเงี้ยครับ
แต่ที่ผ่านมาเก้าก็ไม่เคยเอาผลตรวจสุขภาพตรงเนี้ยมาเป็น
ใช่ครับ
ในการยื่นเลยใช่ไหมเพิ่งมารู้
ไม่ครับเวลาผ่อนผันคือมันไม่ต้องยื่นนะครับมันไม่ได้ต้องตรวจสุขภาพครับเพราะผ่อนผันก็คือเราแค่เอาใบที่เราเรียนอยู่อะครับแล้วเราก็ยื่น
แต่รอบนี้เราไปเจอเราไปตรวจสุขภาพแล้วเจอโรคนี้ได้ยังไง
แล้วก็ผ่อนผัน จริงๆมันเจอตั้งแต่ตอนคราวที่แล้วแล้วครับตอนที่ผมหมายถึงมัน2-3 ปีแล้วมั้งครับผม ที่ผมวูบอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างที่มันเป็นข่าวนะครับที่ นั่นนะครับ ว่า
แต่นะตอนนั้น
ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดว่าตอนนั้นผมรูปผมไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เงี้ยฮะแต่ว่าคือ ตอนนั้นมันก็เหมือนว่าเราตรวจเจออันนี้ไปแล้วอะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเราไม่คิดว่ามันจะมีผลกับ
การสมัครใช่ไหม
เออผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลเพราะ มันไม่ได้ถือว่าเป็นโรคหัวใจอะครับ อันนี้คือเท่าที่หมอพูดนะครับมันไม่ใช่คำว่าโรคหัวใจแต่ว่ามันเป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีในข้อนั้นนะผมก็ไม่ได้อ่านขนาดนั้นนะครับ หมายถึง หมายถึงว่าแบบโรคอะไรบ้างเงี้ยครับต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่ายังไงลองไป หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ
เหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะใช่ไหม
ครับ เขาบอกว่าเหมือนหัวใจผมเต้นช้ามั้งครับ
อืม
หรือว่าอะไรสักอย่างครับประมาณนั้นนะครับ
ปีหน้าก็ต้องมาอีกรอบนึง
ใช่ครับ
คือครั้งหน้าคือครั้งสุดท้ายแล้วเนาะเก้าครั้งปีสุดท้ายของการ
ครับ ข้างหน้าครับ
ใช่
ก็แล้วแต่ว่าถ้ามันยัง เขาก็แล้วแต่ทางนี้เขาตัดสินใจผมก็ไม่ทราบอะครับมันอาจจะต้องอีกปีหนึ่งอีกทีหรือเปล่าถึงจะเป็น
หมายถึงว่าถ้าเกิดปีหน้ามาแล้วยังเป็นโรค
ปีหน้าเขาอาจ จะแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะมันยังไงให้ไปเช็คเพิ่มอีกผมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ว่าปีหน้าจะสุดท้ายหรือยังไงต้องให้ต้องขอข้อมูลทางนู้นนะผมไม่ทราบเหมือนกัน ครับ
ก็คือถ้ามันยัง
แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้ผมต้องมาปีหน้าอีกทีแค่นั้นครับ
ไม่หายขาดก็คือ เราก็ไม่ต้องเข้ารับ ไม่เข้าเกณฑ์ไม่ต้องเข้าเกณฑ์ทหาร
ผมไม่ทราบว่ายังไงเหมือนกันครับขออนุญาตยังไม่ตอบนะครับเดี๋ยวผิดเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดครับครับ ครับ
โอเคขอบคุณ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เลขอะไรอ่ะ
287
<laughs> ชูมือหน่อยว่าได้เลขอะไรมาบ้างครับ
เดี๋ยวอย่าไปซื้อเยอะพี่